แต่ว่ามันมีข้อมูลจากการประเมินอันนี้ต้องขอทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมนิดนึงว่า ไม่ใช่ฝ่ายความมั่นคงเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปหาว่าฝ่ายความมั่นคงหน่วยไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดือดร้อนอีกนะครับมันเป็นการประเมินแบบไม่เป็นทางการของทีมที่ทำงานความมั่นคงซึ่งคนเหล่านี้แหละที่จะไปทำตัวรายงานของฝ่ายความมั่นคงอีกทีซึ่งเขาจะต้องมีการประเมินกันเป็นระยะอยู่แล้วเวลามีหน่วยงานถามมีหน่วยราชการหรือรัฐบาลถามเขาก็จะ เข้าไปชี้แจง present
คือพูดง่ายๆคือเขาต้องคิดบนทุกโจทย์อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ่าฉะนั้นเราเราไม่ขอบอกว่าเป็นหน่วยไหนหรือหน่วยใดหน่วยหนึ่งแต่เป็นทีมที่เขาทำงานเหล่านี้แล้วก็จะบอกว่าเป็นทีมที่ที่ก็ฟันธงถูกมาหลายรอบนะครับก็เขาเพราะเขาประเมินบนฐานข้อมูลจริงๆนะสิ่งที่ประเมินแน่นอนแหละว่า
ค่ะ อืมอืม
รอดหรือไม่รอดใช่ไหมครับเขาประเมินข้อแรกคือ ยังไม่มีหลักฐานที่ชี้ชัดว่างานนี้มีดีลลับอะไร
โอเค
ก็เลยเชื่อว่าจะตัดสินไปตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น
อืม
นะฮะซึ่งบวกกันถึงเรื่องจิตวิทยาทางการเมืองด้วยนะมันต้องประเมินกันเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยประเมินทุกอย่างเพราะว่าองค์ประกอบของศาลไม่ได้มีนะแต่นักนิติศาสตร์นะครับ
ค่ะ
มีนักรัฐศาสตร์มีนักการต่างประเทศผู้เชี่ยวชาญอะไรด้วยหลายฝ่าย
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้ความเป็นไปได้สูงคือท่านนายกโอกาสที่จะถูกวินิจฉัยพ้นจากตำแหน่งมีสูงครับ
อ้าวตั้งต้นอย่างนี้
ครับ
ตั้งต้นที่เปลี่ยนนายกเลยนะคะเนี่ย
อ่ะทีนี้มันก็เกิดคำถามต่อไปว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นโอ้โหการเมืองก็ไร้เสถียรภาพสิ
เออ
เดินสู่จุด
ใช่
เป็นปากเหวหรือเปล่าเดินตกเหวหรือเปล่าเขาบอกไม่มันไม่ได้มีความไปถึงขนาดนั้นเพราะมีความเป็นไปได้ที่ฉากทัศน์ ต่างๆทางการเมืองก็จะเดินหน้าต่อไป
อืม
การสรรหานายกใหม่คือทุกอย่างอาจจะมองเป็นปัญหาก็ได้จะมองเป็นจังหวะของการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะฮะและฉากทัศน์ที่หลายคนพูดถึงคือหนึ่งสี่สี่ก็ไม่ใช่ไม่มีโอกาสหนึ่งสี่สี่ที่บอกว่าไปโยกงบไปแจกเงินหมื่นอ่ะแล้วล้มกระดานเลยอ่ะทั้งสส รัฐบาลสวคือหายไปหมดทุกสภาเลยจนต้องตั้งปลัดกระทรวงขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีแทนอ่ะ
แต่ หนึ่งสี่สี่นี่คือที่สุดแล้วนะคะหมายถึงช้อยสุดท้ายเลยไหมคะ
อ่า ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้เหมือนกันแล้วมันก็จะเกิดเพราะว่าอันนี้ฉากทัศน์ที่มันทำให้การเมืองไม่ถึงทางตันนะครับมันเดินต่อไปได้เพราะว่าใช้ปลัดมาเป็นรัฐมนตรีและปลัด
โอ้ อืม
ที่เป็นรัฐมนตรีแทนทุกกระทรวงน่ะเลือกปลัดคนหนึ่งเป็นนายก
ทุกอย่างยังอยู่ในกระบวนการรัฐธรรมนูญระบุเอาไว้หมด
ชั่วคราว นะครับอ่า และก็นำไปสู่การเลือกตั้ง
ค่ะ
ได้นะครับแล้วก็นักการเมืองก็อาจจะหาทางออกร่วมกันได้การเลือกตั้ง อันนี้น่าสนใจคือถ้าเกิดฉากทัศน์นี้การเลือกตั้งจะมีขึ้นเร็วกว่ากำหนดแน่นอน
อืม อา
กำหนดคือปีเจ็ดสิบถูกไหมครับ
ค่ะ
เลือกตั้งก็จะเร็วกว่านั้นอาจจะ เร็วสุดคือปลายปีนี้
อืมๆ
หรือต้นปีหน้านะครับ
อืม
ทีนี้ ถ้าเลือกตั้ง เกิดขึ้นจริงจะมีตัวแปรอยู่สองอย่างอันนี้น่าสนใจมากลองตีความตามดูนะว่า
มาบอกมาค่ะ
ว่าเขาบอกอะไรเป็นนัยยะบ้าง
เออ
หนึ่งคือกรณีที่รัฐบาลต้องยุบสภาจากปัญหาภายในรัฐบาลเองมันมีอยู่สองเงื่อนไขย่อยครับคือหนึ่งตระกูลชินวัตรยังมีอิทธิพลอยู่หรือไม่ ถ้ามีอิทธิพลอยู่ ก็คือหมายความว่ายังคุมเกมได้
อืม
ในในความหมายนี้คืออะไรครับก็คือหมายความว่าคุณทักษิณยังอยู่ในเมืองไทยคดีที่เกี่ยวกับตัวคุณทักษิณ
อืม
ไม่ได้มีผลกระทบกับตัวคุณทักษิณมากถูกไหมอ่า
ค่ะ อา
อย่างเช่นอาจจะรอดหนึ่งหนึ่งสองรอดชั้นสิบสี่ก็ยังมีอิทธิพลอยู่
อืม
แม้ลูกสาว จะต้องไปเลี้ยงลูกจริงๆนะครับก็ยังมีแคนดิเดตเบอร์สาม
อืม
ยังคุมการเมืองได้อย่างนี้ก็จะไปต่อ
อืม
นะฮะการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นก็จะแข่งกันสามพรรค
ค่ะ
เพื่อไทยประชาชนภูมิใจไทยแต่ผลเลือกตั้งจะออกมาเสียงก้ำกึ่งเพราะสสไม่แตกต่างกันมากและจะมีสสถูกดูดย้ายพรรคเยอะ
โอ้โฮ อืมอยู่ที่พลังของแต่ละพรรคแล้วว่าจะดูดกันยังไง
อันนี้น่าสนใจ ใช่ ฉะนั้นโอกาสการจับมือการจัดตั้งรัฐบาลมีความเป็นไปได้ทุกแบบทุกขั้วอันนี้เปิดกว้างเลย
อืม ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นฉากทัศน์ที่หนึ่งเป็นฉากทัศน์ย่อยที่หนึ่งสำหรับการเลือกตั้งนะฉากทัศน์ย่อยที่สองคือตระกูลชินวัตรหมดอนาคตทางการเมือง
หมด
อันนี้ความหมายโดยนัยยะคืออะไรก็คือว่าคดีต่างๆจะส่งผลกระทบต่อทั้งคุณทักษิณและลูกสาวหนักกว่าที่คาดการณ์
อ๋อ อืม ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้พรรคเพื่อไทยจะ ได้รับผลกระทบแรงมาก
ก็จะฟุบลงไปเลย
ใช่อย่างที่อาจารย์สุวิชาบอกว่าฟื้นแล้วฟื้นฟุบยาวอ่ะฟื้นยากมากแต่อันนี้คือจะหนักกว่าอีก
อืม อืม ๆ ค่ะ
อ่าเพราะว่าผู้นำจิตวิญญาณไม่อยู่แล้วนะครับการเลือกตั้งน่าจะเป็นการแข่งขันกันแค่สองพรรค
อ๋อ
คือพรรคประชาชนกับภูมิใจไทย
อืม
การจัดตั้งรัฐบาลตัวแปรจะไปอยู่ที่พรรคการเมืองขนาดกลางและเล็กแทนว่าจะเลือกอยู่กับฝ่ายไหน
อ๋อ ๆเพื่อจับมือกันตั้งรัฐบาลใช่ไหมคะ?
ถูกไหมฮะ อ่าเพราะว่าโอกาสที่จะมาจับกันเองพรรคใหญ่สองพรรคเนี่ยมันมีประสบการณ์มาแล้วจากครั้งนี้ว่ามันไปต่อมันไปยากจริงๆเพราะนโยบายมันขัดกันมากและ
เออ ไม่ได้แล้ว ค่ะ อืม
นโยบายของพรรคประชาชนมันก็ร่วมกับคนอื่นยากด้วยนะครับ
อืม
ทีนี้ปัจจัยที่ส่งผลต่อสถานการณ์และทิศทางทั้งหมดคือผลของคดี
ใช่ มันจะตั้งต้นจากว่าคดีเป็นบวกหรือเป็นลบกับทางคนของชินวัตร
ใช่ ตั้งแต่ยี่สิบสองนี้
ค่ะ
ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบวันที่เก้ากันยานะฮะมันจะต่อไปเรื่อยๆ
อืม ใช่ ๆ
และที่สำคัญคืออันนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับพรรคการเมืองที่จะมาเป็นตัวแปรไม่ใช่มีแต่พรรคขนาดกลางและเล็กเท่านั้นมันมีพรรคตัวแปรที่จะ ตั้งรัฐบาลกับใครก็ได้ไม่ใช่หมายว่าตัวเองจะตั้งนะคือไปอยู่ข้างไหนข้างนั้นเป็นรัฐบาลเนี่ยอาจจะเป็นพรรคใหม่ที่กำลังฟอร์มทีมขึ้นมาและก็มีนายทุนใหญ่หนุนหลัง
ค่ะ อืม อืม
อย่างเช่นพรรคโอกาสใหม่
จับตาดีๆเลยค่ะคุณผู้ชมให้จำชื่อนี้ไว้เลยนะ
ครับ
โอกาสใหม่เนี่ย เดี๋ยวพอเขาเปิดตัวแล้วใครไปอยู่ในนี้นะ
ครับ
โอ้ยใหญ่ๆ บิ๊กๆทั้งนั้น
ครับ
นะคะ เราปิดท้ายเรื่องนี้ด้วยจังหวะก้าวของอีกท่านหนึ่ง
ครับ
ก็คือคุณทักษิณนายใหญ่นั่นเอง
อืม อ่ะ